ไปเลยแกจันดีกันบ้างนะครับที่จันดีนครศรีธรรมราชเขาจัดแข่งขันยิ่งใหญ่เลยเดินวิ่งตรุษจีนจันดี 2525 ส่งเสริมการออกกำลังกายต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ โดยนายที่ธรรมราชแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพร้อมด้วยนางสาววารินชินวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมกันให้สัญญาณปล่อยตัวนักวิ่งปื๊ดนะครับนี่นักวิ่งมาทีมคนจีนมาเลยนะครับน้องยอมนะครับในงานวิ่งนะครับการแข่งขันเดินวิ่งตรุษจีนจันดี 2025 นะครับจากการแข่งขันทางนี้โดยเทศบาลตำบลจันดีครับรองชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพจันดีรันเนอร์และกลุ่มแม่บ้านก็ตำบลจันดีนะครับจัดขึ้นเป็นปีที่3เลยนะก็เพื่อได้กับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ลาดจันดีเนี่ยแหละและพื้นที่ใกล้เคียงนะได้คนได้รู้จักกันแล้วก็มาออกกำลังกายกันเพื่อความแข็งแรงปีนี้เนี่ยททท.เองนะครับของคอนก็ได้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยครับ
ด้านนายธนเศรษฐ์กิติวิมลชัยค่ะนายกเทศมนตรีตำบลจันดีในนามของคณะกรรมการการจัดการแข่งขันเดินวิ่งตรุษจีนจันดี 2025 การบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ค่ะก็แบ่งเป็นประเภทการวิ่งมีสร้างประเภทด้วยกันการมีฮาล์ฟมาราธอน 21 โลมินิมาราธอน 10 โล fun run 4 โลค่ะรวมทั้งแมตช์32 รุ่นนะคะก็มีนักกีฬาเนี่ยสมัครเข้ามาทั้งแมตช์ 1,026 คน และก็การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนและก็ความร่วมมือเป็นอย่างดีทางภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรต่างๆเช่นว่าการจัดการรับสมัครนักกีฬานะคะในเรื่องของการเตรียมจัดสนามแข่งขัน การอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจร การพยาบาล อาหารเลี้ยงนักกีฬา การถ่ายรูปให้นักกีฬาประทับใจ รวมไปถึงการสนับสนุนป้ายไฟประดับ พร้อมคำอวยพรที่เป็นมงคลในการดำรงชีวิตในช่วงตรุษจีนนี่แหละค่ะ
นะครับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะที่จันดีนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ